กับผมนายสายไหมแก้ววิทูลครับ
ผมนายสรชัดคงน้อยครับ
วันนี้กับผมจะมานำเสนอกลองไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ครับผมและ option ต่างๆ ในการใช้งานนะครับ เชิญ ด้านนี้เลยครับ ครับผมกลองไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะ มีฟังก์ชันต่างๆ ที่ผมตั้งมาอยู่ที่ 30 ฟังก์ชันนะครับ โดยที่ ครับ ตัวนี้ก็คือฟังก์ชันที่ 1 นะครับ เราจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงฟังก์ชันที่ 30 แล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะเล่นฟังก์ชันไหนนะครับ แล้วก็แล้วแต่ฟังก์ชันจะมีเสียงที่แตกต่างกันนะครับ สมมติว่าเสียงที่ 1 นะครับผม ตัวนี้ snare นะครับ ตัวนี้จะเป็น hi-hat snare ตัวนี้จะเป็น ride tom 1 tom 2 tom 3นะครับ แล้วก็นี้เป็นแฉนะครับ ส่วนข้างล่างครับ ตัวนี้จะเป็นกระเดื่อง แต่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น hi-hat นะครับ ครับผม แล้วก็ส่วน กล่องควบคุมตัวนี้นะครับ ผมจะ มี 30 เสียงนะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนได้ แล้วก็ สามารถที่จะ save เสียงได้ด้วยนะครับ สมมติว่าผมที่จะ save เสียงเลือกเสียงมาสักอย่างนะครับ สมมติว่าตัวนี้จะเป็นเสียง จะเป็นเสียงฟังก์ชันที่เป็นเสียงลูกเล่นต่างๆนะครับ
สอง
เราสามารถที่จะเลือกเสียงอื่นมาได้นะครับ โดยทำการดังต่อไปนี้ครับ ถ้าเราคลิกตัวนี้ไปเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเราจะเลือกเสียงว่าเราจะบันทึกเสียงไหน เราก็ ตีไปเรื่อยๆครับ สมมติว่าเราจะเสียงหมานะครับ ผม แล้วเรามากด save ครับ กด save ครั้งหนึ่งนะครับ แต่กด2ครั้งนะครับ ครับผม เสียงตัวนี้ก็จะไปเป็นเสียงหมา แต่ถ้า จะเป็นเสียงกลองครับ เสียงกลองปกติ แล้วก็เลือกมาที่ฟังก์ชันที่ผมตั้งไว้อยู่ที่ฟังก์ชันที่ 30 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลองปกติ ตัวนี้ก็จะเป็น hi-hat hi-hat snare cowbell tom 3 tom 1 tom 2 tom 3 ตัวนี้จะเป็นแฉครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ครับ ครับ ก็จะมีเบื้องต้นประมาณเท่านี้ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ